นี่ก็พาทุกคนมาสังเกตเบิ่งน้ำนะครับระมัดระวังนิดนึงนะครับขับรถขับลาเนาะ บ้านนี้นี่ที่ยกเสากันไว้นะครับน้ำท่วมหลุมแล้วครับตอนนี้ครับครับ เต็มแล้วครับทุกหลุม ตก ก็สิบ่แห้งหรอกครับแต่ว่าถึงตกโดนเติมเนาะ ลางมื้อก็สิรินอยู่จั่งซี้แหละครับ มื้อนี้ น้ำมีอาการเล็กน้อยนี่ สายนี้มาจากทางบ้าน BL นะครับ ถ้าปกติถ้าฝนแห้งๆมันสิไหลลงมานี่ สายนี้ก็สิไหลลงมาจั่งซี้แหละครับมันจบกันจั่งซี้เนาะ ทำให้น้ำ ลงไปสู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแหละครับแต่สมัยก่อนเนาะ ปื๊ดลงไปพุ่นละ ทุ่งนาพุ่นละ ปีที่ผ่านมานี่เอาการอยู่ครับ ห้าปีนี้ก็ มีอาการอยู่ครับแต่ว่า ยังไม่ถึงขั้นที่ว่า วิกฤตหรือว่านะครับ อันนั้นปานใดนะครับปกติจะพูดนะครับน้ำมันจะไปถึงพูนเนาะ อันนี้ถือว่าปกติเพราะว่า รอระบายครับนี่ <laughs> รอระบาย แต่ส่วน ฝั่งทางบุญยาวไปพูนก็สิอาจสิ มันต่ำนะครับต่ำทางพุ่นหลาย ก็อาจสิ น้ำก็สิ หลายแน่ท่วมถนนแบบนี้นะครับเนาะ นี่ครับขับรถลุยมาเลยปูดมาเลยทีเดียว นี่ ชาวบ้านก็สิ ขับรถขับลายากนิดนึงนะครับ เพราะว่าถนนโครงสร้างมันเป็นแบบนี้นะครับมันต่ำทั้งนี้เนาะ หน้าฝนหรือฝนมาหนักๆเนี่ยก็ต้อง รอนิดนึงนะครับเพราะมันเป็นเป็นระบบ ท่อระบายอยู่ตรงไหนนะฮะ ท่อระบาย รอน้ำระบายครับผม คลิปนี้ก็พาทุกคนมาสังเกตเบิ่งน้ำนะครับ นี่ฝนตกบ่แห้งปานใดนะครับแต่ว่ารินอยู่จั่งซี้ตลอดนะสองสามมื้อแล้ว ถนนก็สิอยู่ประมาณนี้ครับแต่ยังพอจะ เข้าใจได้รับได้บอกงี้นะระมัดระวังนิดนึงนะครับขับรถขับลาเนาะ นี่เลยนี่เลย ถ้าเป็นทุกปีนี่ฝนจะตกบางนักๆเนี่ยโอ้น้ำ ล้นท่วมหลายกว่านี้นะครับมันจะระบายก็สิ หลายชั่วโมงนิดนึงนะครับ นี่ครับซอยบ้าน BL เนาะ มาเบิ่ง บ้านนี้นี่ที่ยกเสากันไว้นะครับน้ำท่วมหลุมแล้วครับตอนนี้ครับ ปลูกบ้านช่วงหน้าฝนก็อย่างนี้แหละนะครับ ต้องรอนิดนึงครับอ่าดูกันหน่อย นี่ครับ เต็มแล้วครับทุกหลุม หลุมเต็มเลย อืม ช่วงหน้าฝนก็เสียงสีแล้วนะครับ ครับเนี่ยมีการโค่นทิ่มแล้วครับเนี่ยซ่อมเบิง เพราะอาจจะเป็น เอกะอหย่างสักอย่างแล้วครับเนี่ย อาจจะเฮ็ดช่องออกมาทางนี้หรือเปล่าบ่รู้นะครับเนี่ยฮะตัดทิ้งไปเลยครับ แต่ว่าต้นนี้นะบ่น่าจะทิ้งนะครับต้นนี้ แล้วก็ต้นที่เหลือๆนี่นะเพราะว่ามันอยู่ใน ขอบขอบ